สำหรับ BMW X1 2025 ที่หลายคนขอผมไว้ครับว่าอยากเห็นแนวทางการตกแต่งว่าสำนัก JS จะรังสรรค์ผลงานออกมาหล่อหน้าตาเป็นเช่นไร คลิปนี้จัดให้ครับผม สำหรับคันนี้ครับมาในโจทย์ที่ว่าอยากเปลี่ยนล้อชุดใหม่ อยากได้ความดุดัน อยากได้คุณภาพของตัวล้อด้วย และอยากจะเปลี่ยนภาพลักษณ์และ character ของรถคันนี้ด้วยการ wrap เปลี่ยนสีทั้งคันครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JS Racing Wheel ครับ วันนี้เราอยู่กับ BMW X1 2025 ป้ายแดงคันนี้ครับสำหรับคันนี้ครับมาในโจทย์ที่ว่าอยากเปลี่ยนล้อชุดใหม่ แทนของเก่าที่เป็นขอบ19 แต่อยากได้สเปคที่มันตรงรุ่นหน่อย อยากได้ความดุดัน อยากได้คุณภาพของตัวล้อด้วย แต่ไม่ต้องจ่ายแพงมาก และอยากจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของตัวรถจากสีดำให้เป็นสีเหลืองสดใสเหมือนน้องมินเนี่ยน BMW M240i ของผมครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าคันนี้มีอะไรบ้าง สำหรับตัวล้อครับ เลือกใช้เป็นล้อ Forged 100% ครับ แบรนด์ Agon Forged ครับ โมเดล AXG01 เป็นล้อ custom สั่งตัดนะครับ ขอบ 20 กว้าง 8 นิ้วครึ่ง Offset 38 ทั้ง 4 ล้อครับผม ยางครับ เลือกใช้ Toyota Proxes Sport 2 ครับ 245 40 20 ทั้ง 4 ล้อครับ รถคันนี้ครับ เราจะเปลี่ยนภาพลักษณ์และ character ของรถคันนี้ด้วยการ wrap เปลี่ยนสีทั้งคันครับผม และเราจะใช้สติกเกอร์ wrap เป็นแบรนด์ Avery Dennison ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกระบวนการการติดตั้งล้อยาง และการ wrap เปลี่ยนสีของ BMW X1 คันนี้กันครับ ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการการ wrap เปลี่ยนสีจากรถสีดำเป็นสีเหลืองสติ๊กเกอร์ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นแบรนด์ Avery Dennison ครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู process การ wrap เปลี่ยนสีรถ BMW X1 คันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าการ wrap ของเรานะครับ ตอนนี้เราทำของเราเองก็อยู่ในโซนร้านเราเผื่อลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากจะให้เราดูแลเรื่องการเปลี่ยนสีรถด้วยก็ที่เดียวจบครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับคันนี้นะครับจะเป็นสีเหลือง Gloss Amber Yellow ครับผมก็จะเป็นสีแบบรถ BMW M240i ของผมนั่นเองนะครับซึ่งลูกค้าท่านนี้มาเห็นตัวจริงแล้วบอกว่าเฮ้ยสีเนี่ยมีความเงาฉ่ำเหมือนสีรถยนต์จริงๆ ลูกค้าก็เลยตัดสินใจไม่ยากเลยนะครับตอนนี้ก็ฝั่งนี้ก็กำลัง wrap เสร็จไปฝั่งหนึ่งแล้วนะครับเห็นไหมฮะห้องเราก็จะเป็นห้องปลอดฝุ่นนะในห้อง wrap ของเรา การ wrap เนี่ยมันต้องมีรายละเอียดนะครับต้องเก็บมุมเก็บขอบใช้รายละเอียดค่อนข้างสูง ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 2-3 วันละกันนะครับผมโอเครอชมครับผมว่าเสร็จออกมาจะหล่อแค่ไหนครับ